นำนักเรียนเล่นโคลนในนาข้าวยุวชนชาวนาเรียนรู้วิถีนาถอนกล้าดำนาเพื่อสืบสานภูมิปัญญาและวิถีชีวิตชาวนาหมื่นศรีสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนในพื้นที่รู้จักวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นที่จะสร้างความภาคภูมิใจและสำนึกรักบ้านเกิด โรงเรียนไทรงามหมู่ที่สี่ตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังจัดกิจกรรมยุวชนชาวนาหว่านกล้าถอนกล้าดำนาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยนายพิทยาหวานขันผู้อำนวยการโรงเรียนไทรงามนำนักเรียนระดับชั้นประถมพร้อมผู้ปกครองกว่า สามสิบ คนลงนาช่วยกันถอนกล้าและร่วมกันดำนาตามวิถีชาวนาแบบดั้งเดิมของชาวนายงซึ่งข้าวปีนี้ใช้ข้าวสายพันธุ์นางเอกที่มีจุดเด่นคือปลูกง่ายเก็บง่ายหุงง่ายโดยมีปราชญ์ชาวบ้านมาสอนตั้งแต่การหว่านกล้าถอนกล้าและดำนาและมีนางสาวรัชนีนิลออเกษตรอำเภอนายงนายวิโรจน์เยาวดำนายกอบตนาหมื่นศรีผู้ใหญ่บ้านพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่งเสริมการเกษตรสำนักงานเกษตรอำเภอนายงร่วมกิจกรรมที่แปลงนาข้าวสาธิตโรงเรียนไทรงาม ซึ่งเป็นแปลงนาข้าวพื้นที่จำนวนหนึ่งไร่ของนางมาลีเชยชื่นจิตหมู่ที่หกตำบลนาหมื่นศรีอำเภอนายงจังหวัดตรังเป็นผู้สนับสนุนแปลงนาข้าวแก่โรงเรียนเพื่อสืบสานภูมิปัญญาและวิถีชีวิตชาวนาหมื่นศรีสร้างความรักความสามัคคีให้กับประชาชนในพื้นที่อีกทั้งยังเป็นการปลูกจิตสำนึกให้เด็กเยาวชนและประชาชนเกิดความตระหนักและเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ฟื้นฟูคุณค่าทางวัฒนธรรมและวิถีชุมชนให้เด็กในท้องถิ่นได้เรียนรู้ความสำคัญรู้จักวิถีชีวิตวัฒนธรรมท้องถิ่นที่จะสร้างความภาคภูมิใจและสำนึกรักบ้านเกิด โดยในนาข้าวผู้ปกครองและเด็กๆได้ช่วยกันถอนกล้าดำนาเด็กบางคนไม่ได้ดำนาแต่ได้เล่นได้เปื้อนโคลนเล่นโคลนซึ่งการเล่นนอกห้องเรียนก็ถือเป็นการเรียนรู้อย่างหนึ่งของเด็กๆที่ได้ซึมซับวิถีนาจากการเล่นในนาข้าวซึ่งบรรยากาศที่เป็นไปอย่างคึกคักมีความสุขสนุกสนานนายพิทยาหวานขันผู้อำนวยการโรงเรียนไทรงามบอกว่าการจัดกิจกรรมยุวชนชาวนาปีนี้จัดเป็นปีที่ สิบสอง ทางโรงเรียนได้ทำกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องมีวัตถุประสงค์ให้นักเรียนได้รู้จักภูมิปัญญาท้องถิ่นของตัวเอง ในส่วนของการดำนาเน้นในเรื่องของกิจกรรม Active Learning ของโรงเรียนเราได้ทำต่อเนื่องทุกปีและที่สำคัญที่สุดก็คือในส่วนของการที่เราสร้างความร่วมมือร่วมใจกับผู้ปกครองและในภาคส่วนต่างๆมาช่วยเหลือการจัดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆที่สำคัญที่สุดเป็นการสร้างความสามัคคีระหว่างผู้ปกครองชุมชนและภาคีเครือข่ายของโรงเรียนซึ่งเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียนเป็นอย่างดี ในโรงเรียนก็มีการสอนการทำนาอยู่แล้ว แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้น เราก็จะเน้นการปฏิบัติของนักเรียนโดยเน้นในเรื่องของกิจกรรม Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ผลตอบรับที่ได้นำนักเรียนมาเรียนรู้อันดับแรกก็จากผู้ปกครอง ซึ่งโรงเรียนเองก็ได้สนับสนุนในเรื่องของการทำนาโดยเป็นไปตามความต้องการของผู้ปกครอง เพราะผู้ปกครองหลายคนในพื้นที่ตำบลนาหมื่นศรีมีอาชีพทำนาอยู่แล้ว ซึ่งกิจกรรมนี้ก็เป็นประโยชน์ให้กับนักเรียนนำความรู้ต่างๆ ที่ได้เรียนในห้องเรียน แนะนำมาสู่การปฏิบัติจริง รวมไปถึงได้นำไปปฏิบัติที่บ้าน ได้ช่วยเหลืองานคุณพ่อคุณแม่ หาที่พื้นฐานคือการทำนาอยู่แล้ว ส่วนทางด้านนางสาวรัชนีนินละอเกษตรอำเภอนายงบอกว่า สำหรับกิจกรรมนี้จะทำให้เด็กในพื้นที่รู้จักที่จะทำนา ซึ่งเป็นอาชีพของพ่อแม่ผู้ปกครองที่อยู่ที่บ้าน ก็จะทำให้เด็กมีความรัก และก็อยากที่จะสืบทอดต่อไป สำหรับกิจกรรมนี้เด็กก็จะเรียนรู้ตั้งแต่ โดยมีปราชญ์ชาวบ้านเริ่มเรียนรู้ตั้งแต่งานหว่านกล้า ถอนกล้า ดำนา ให้เด็กได้ดำนา ให้เด็กได้เรียนรู้ในการดำนาสำหรับพื้นที่อำเภอนายง จะมีพื้นที่นาอยู่ประมาณ สามพัน กว่าไร่ สำหรับพื้นที่นาหมื่นศรีก็เป็นตำบลหนึ่งที่มีพื้นที่นาอยู่เป็นจำนวนมาก และตำบลนาข้าวเสีย ตรังสตอรี่ รายงาน